thank you hey <sighs> เงยจีเอ๋ยลาไล่ตออเจาเล่ยไล่ไปได้ติล่ะจินราดาอ็ม่ว่าเหกเว้ยเจ้าสุบะตงเงจีอ่ยอมอะนีมลาบูรงอาเทีนี้ะดฮะมันนักเรียนนี่โราสาวเนี่ยเฮ้ยนักเรงี่เิาลาสาวมมมลาเวนีรู้ยามาลาตั้งเงีจเอ๋งานลากขลามาพอเฮ้ยแต่เนี่ยงานนี่ต้องคู่ไม่ปเรไหมนี่มงลาสาววะเนี้หงาเวนี่รู้ยากมาาแต่ละฮะหงาบารุงมาเลยมาต้ยบาลาตั้งเงี้จเอ๋ยนเลยมัน้าจ้าบุเนาะสูเลยมาซ

อเมริซามาบองาเไปาลเนี่ยนเนี่ยอ่อเว็บดูมามชินต่จมุงงเอาว่าสามมาเไจีนี่มีมาสามงะพาเลยยื้เนี่ยพัต้องไปสายมาละพยสายง็ตัดุนในปีนมาแล้วคือชี้ดหาจโก้ทำให้หิ้งก้าวหล่านี้จุ้ยตีหน้าบ้งกอเมริเนี่ยวทำเมกาวแหงก้าวจุ้ยยาวหนี่เขาจไปนาตูตาเงาช่วยงาจะตาเราติตั้งท่าลำเขาบูอ้าคู่เลงลาสงเล้าตางาประสาในงานในชปีละมาเลาตาละอ๋อ ซาโรมิวแล้วพัเต้ากูไปซะนี่มีซาสังโซเลยและพ้ดเต้าุเลและพ้เต้าก็อแฮงารรซามาเบ่ากนี้เราต้องสงเาเลี้ยงไปอเมริกาโอ้โหแกแกตั้งใจเข้าห้อโน้ตตังใจจะเนี่ยวาไม่เอาปังยบาซีเนาะไปเท่าสูนเนี่ยปังยาบาซีเนี่ยเนาะขี้เจ้าจีนเนี่ยตัวไหนบาซีสิโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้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 ขนาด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  ขนาดบาพม่รู <rude S 2> ้เลยปาพี่มาเลยเนี่ยราพีว่าเป็นมามงานสาวลาและพ่อยเลยแล้วพ่อยเลยแล้วมันาบ่าวเลยบานะืองวยในป่าแท้ว่าอะไรทิมาอคู่งานมิงานสาวมีงาาวรถติมาคหน้าพูยังไม่แก้สตางคติมาวซาพูยังจะเางานอให้กอนังอะไรก็มา้าเลยไมาิมเลยอะไรมชิแต่เลี้งมาแต่ไงเจมิงานาวติมาต้เต้นแล้วตสู้ชิปีตแต่เลยตตย่าไปอย่าไปอย่าไปเจ๊สู้บเนาะโอเคอย่าไป ฮอดีกล่าวมามิงลาตามล่านเนาะชุวยดกันเนาะละบพเต่าเนาะปีเลยาะต่ตัดเงแตงโงมไน่แตงบจีบอกว่ามียงาหาเส้นเปอตันาไเฮ้ยเาหาพี่ต่พี่หลุ่นล้ว่าฉันจะคาาเมาทอดต่บป้าพี่หลุ่เลยแม่จีเราแม่แมวเฮ้แม่จีเลยป้าพี่หลุ่เลยงาหาฮะจีบอว่าฉันจะค่าเธอมาทอดต่อฮะเรามีตีเราเมียนะฆ่าเธมาเม่เลยไม่แก่มาเพี้ยนลไม่ยากนะเรเพีนอะรเนาะฮสโยเอะไรเป่ ต้เงี้ยเนี่ยจ้าเดียวว่าก้าลับเนยเนาะสกาลัาเนยเนาะฮะลูกกอบเงียหนาที่ไปอยู่อะไรฮะสงหนาที่ไปอยู่เราปลาปลาที่ไปอยู่อะไรเยมเชได้ไม่ตัวตัวสเชไหตัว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 มีเงี้ตัวตัวตัวอะขามาแต่แยกไปชิดเดียดหาฮะลูกเี้ยหนาที่ไปเรามาเช็ดตลาตัวเบาช็ดอะไรมาตึง เฮ้เฮ้สูเลยูเลยปไงู้เลยอะกงเาซู้เลยเรายมาลานเนี่เนาะเายัามาลานี่ยเนาะเัมาลาเนี่ยติละตัวตัวยามตัวตัวเฮ้ปาพี่ซาเลยติงเลยยามเจ้าเอ้ัพี่ตัวไงช่วยปลุกพี่ซาละเ้อมนี่ก็เป็นมีาสาวนะีนด่ยามพี่ซาก่งเนะอ้จนี่ภซ่าป้าโก้เทบ้าเที่บ้าเลยครับเฮ้ตัวบ้าร้อใจแบบนีเลยตเมยวอะม่เลยอ้หน้าอกมเบุเราตีเราดิ้นเลี้ยงกันกองเนี่ยกองเนี่ยทรเฮ้ยไอ ไอเมียนนาไ้ซาเบติมาโมลินลาเราเลยเมียนาชอเปียเต้าตาวเบ่เด็กวัดชีทวดเด็ไม่แก่กันเลยตีจยมาเพี้ยปูลาเด็กนี่สึ้งซาชิบาวติเงี้ยจีเย่ตุ้ง่าอยนี่นาเละด่ะไอเล่นี่ลงานเลยแกูอยู่ได้ลไม่มาแไอเราดำเดาเต้บ่าบูนี่ซึ่งาบาก็ม่น่าปเพี้ยตอมีนติอตู่ติเงี้ยจีเย่ไม่เดาเมืองลาสองเท่าเลยไม่แก่เเล้งเท่าเลยติมางานไม่แก่เดื่หน้าต้ซีเราต้องเดาไปติเงี้ยจีเย่ไม่แก่เดือดลิมาเพีายโดนเลยมาเพี้ยติ ဒီမှာတော့ మిస్టింగ్ ကထောက်တယ်မျက်နှာတစ်စေးကို ని စ်စ်ကြီးလိုက်เนาะ ని မျက်နှာပေါ်မှာရှိတယ်ဝတ်ချာအညစ်ကြီးတဲ့လောဝပျောက်ကြည့်စေရမယ့်တကယ်စီ మి စ်စင်ကထောက်ထားတယ်မျက်နှာတစ်စေးလာတင်းကြီးရဲ့အဲတောင်မျိုးတော်အဲတောင်မျိုးတော်မှလားဟိုးငါတောင်းလိုက်မယ်တကယ်ချင်းရကျေးစုအများကြီးကျပါရယ်เนาะနှောက်ဆောင်လည်းငါငတ်ငွေချင်းတာအကောင်းဆုံးတိလာငါကျေစရာအချစ်ဆုံးပဲနောက်ဆိုရင်လည်းငွေချင်းပါပဲပြောပြောဒီမှာအကုန်လုံးနားထောင်မယ်เนาะတကယ်ချင်းအေးပြပြအစအစဆက်ရယ်ငါပြောတယ်မဟုတ်လားလင်းမယူပါနဲ့လင်းမယူပါနဲ့လောပါဘူး งจงเย่เนอาสอยเนาะไอกองเป็ดก็มาม่เปียรานนด้หรครับยอทาเดนู้นแบงจงเน่าอยเยดูในย่าเปดตัลตองเลยเหมือนเลยตงจเหมือะล้อะละโอเค แต่ไงจีเอต้องบูสโรแกไงไม่หนาวว่าเชนและทัดเจเราต้องไม่แกดืลนี่ได้เล้งท้าและลูโรออับยางเอาเต้ายายมาแกอาศัยยาวนี่จ๊อที่ทอเป็ตีอันนี้น่ยเราท้าได้ตัวจาวุลิอัตายกูนุญซสีเดนอฟิโลชิลลี่ตายกูเกยบเปียวตีตีเลพีสีเดตากอตีเส้นยางนี่บอเนาะแกอาตีแรงมอยางนี้อาจารย์แรงมอยาง่างาตัวง่างานะนี่อาจารยบอเอะครี่เรโลชิเวตุกและจารตีอายเอาจารย์ด้วยเนาะยท่านเลพี่ป้เด ကိုဘာကောင်းလဲသိလားဒါလေး तू አለ လိမော်ရည်စဲခွတ်စာနေញี냐တဲ့ဝါးသိမော်ရည်အောက်ကြေးပေါ့နော်တန်ငါတိုက်တိတ်ရောင်အဆောဒါယူ尬ပြရအောင်တော့မယ် ออริจินัลย์ย์ว no ิปซ <questo S 2> so so like. so ี่ย์อวคาโดย์สูบิดาต็อยู่สิใบออริจินัลที่อับยาอยาลี่อาจารยอว่าฉันทอดเชิ้สีเบียนเชื่อหทิงดังใบใบที่อวคาโดเลยอาจารยอเมียนนาเรโกย์แต่เพียศีบีโดมาจะมาเย่ตายเย่หรือว่าพิเศษใบวิปซีเลยจารย์อยีเจ้าในโกแต่ตาสีบีโดมาเมียนนาเรโก้เนื้อจรงเรนชมวิเศษใบมาม่าแสงอารอไม่เก็ดเลยแมเยนเลยในยาในตูเพียเด้ว่าชันเออมเยนทอดในเมียนาพิโรตัวเจ้ามูที่อับยาเยาออริจินัลหรือต้องใยเนาะมีเอากลิ่มยา အညစ်ကြေးတွေ market အကောင်လုံးဆင်သွားပြီချစ်တူရေချစ်တူလည်းမျက်နှာပေါ်မှာဖြစ်နေတယ်ဝက်ချန်တွေเนาะစားဝက်ချန်တွေနောက်တော့အရေးအကြောင်းတွေဖြစ်နေလို့လုံးဝဆင်ပြေပါနဲ့တော့ဒီ misty เนี่ยထုတ်ထားတယ်မျက်နှာတည်ဆေလေးသုံးမျိုးရှိပါတယ်ကိုယ့်မျက်နာနဲ့လိုက်ဖက်တဲ့အကြောင်းကိုရွေးချယ်ပြီးတော့မှသုံးလိုက်ပါเนา,เนา,ยยนา,านะ อาลาลายดากวาพี่บ่าวแม่นน่ะเย็นก็แท้ดอกโปละละเลยกัวอําลีงัดตังค์เงินซื้อเลยกูมาหนาได้ลูกลามาเปียวเนี่ยติมางานนี้ก็คู่ติดเอาเปียวทาไล่แมเนาะงัดตังค์เงินก็เลยกูงัดสกาอัยจันหน้าถองนะงามาตั๊วได้สู้ยมาตั๊วปูมาเลาะได้สู้มาเลาะปูเนาะตะเรซิฮะอัยโอ้ติมาอ๋อ ถ้าเอิฮะกาเฮ่เปลตองเนี่ะตอภาษากาเราได้ยังไงซิเนาะเี้าเราตำยุ่งเาเราตำยุ่เอากุรองาไปคุยกันแนวเฮ้ยชื่อดีเย่มี่นาปอมาชย่อแนวัดแสนเร่เอามายุดเร่ไอ้เจ้าริโก้ตาตาเฉ่งเนาะฮอดีกามิสติเนลทุ่งถ่าเร่ยี่นาติสิเต้ามิชีเนาะก็ยี่นาตาให่เนี่ยไล่แพเด่หาดิโกยุ่เชพี่ยอมมาต้องไล่กันเนาะ